หากพูดถึงอนุสรณ์ในครั้งวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง พ.ศ. 2540 ทุกคนคงนึกถึงตึกใจกลางเมืองในกรุงเทพมหานคร อย่างตึกสาทรยูนิตนั่นเองนะคะ ซึ่งถูกทิ้งร้างเอาไว้มากกว่า 20 ปีด้วยกันแล้ว เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจณตอนนั้น นอกจากตึกนี้จะรู้จักกันในหมู่คนของคนไทยแล้ว ยังรู้จักกันไปถึงหมู่คนของชาวต่างชาติ ในชื่อของ Ghost Tower หรือตึกผีสิงอีกด้วยนะคะ และยังถูกเพิ่มระดับความน่ากลัวเข้าไปอีก โดยการนำมาทำเป็นฉากประกอบสุดหลอนในภาพยนตร์เรื่องเพื่อนที่ระลึกนะคะ
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีค่ะ มาพบกับหยกเองนะคะ ในรายการลองดูดิ ลองดูดิในเทปนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับตึกร้างใจกลางกรุง ดังที่หยกนะคะได้ปล่อยคลิป teaser ใน EP 4 ของรายการลองดูดิไปในก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราจะมาพูดกันนะคะว่า ประวัติความเป็นมาของตึกนี้เป็นอย่างไรบ้าง สภาพเศรษฐกิจส่งผลให้ตึกนี้ถูกทิ้งร้างว่างเปล่า อยู่จนถึงมากกว่า 20 ปีด้วยกันนะคะ โอ้โห นานมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญยังมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮวงจุ้ย หรือว่าที่ตั้งของโครงการนั้นนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ตึกเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไง และสาเหตุทำไมไม่สามารถสร้างได้เสร็จสักทีนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมและรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการลองดูดินะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เวลาหยกลงคลิปอะไร คลิปนั้นมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะคะ ไปรับชมและรับฟังเรื่องราวดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ ซึ่งอนุสรณ์ของวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง หรือที่เรียกตามชื่อตึกว่า ตึกสาทรยูนิตทาวเวอร์นั้น ได้เริ่มโครงการก่อสร้างในปีพ.ศ.
2533 โดยได้มีการวางแผนให้สาทรยูนิคเป็นคอนโดมิเนียมระดับหรูสูงถึง 47 ชั้นเลยนะคะ รวมแล้วก็ประมาณ 600 ยูนิตด้วยกัน ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยสถาปนิกชื่อดัง และนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ชื่อดังท่านหนึ่งนั่นเองนะคะ ปีพ.ศ. 2536 นั่นเอง เจ้าของโครงการก็ได้ถูกจับกุมในข้อหาร่วมกัน วางแผนลอบฆาตกรรมนายประมาณชาญชื่อ ประธานศาลฎีกาในขณะนั้น แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามือปืนถูกจับกุมได้เสียก่อน โดยในต่อมานะคะ พ.ศ. 2551 เจ้าของโครงการนั้นได้ถูกพิพากษาว่ามีความผิดอยู่จริง แต่สุดท้ายศาลอาญากรุงเทพก็ได้ทำการยกฟ้องไป ต่อมาในปีพ.ศ. 2553 คดีความดังกล่าวนี้ก็ได้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการรักษาเงินสนับสนุนของโครงการเป็นอย่างมาก และการก่อสร้างอาคารสาทรยูนิคนั่นเอง ก็ต้องเผชิญกับปัญหาความล่าช้าหลายๆอย่าง เนื่องจากสภาพการเงินไม่สมบูรณ์แล้วก็ขาดแคลนเงินทุนอีกด้วย จนกระทั่งเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ขึ้น ตลาดอสังหาริมทรัพย์เกิดการล้มละลาย เช่นเดียวกับบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆ ที่ทำให้การสนับสนุนทางการเงินแก่โครงการซึ่งก็ประสบปัญหาหนี้สิน โครงการก่อสร้างอาคารต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร ต่างต้องพากันหยุดชะงัก โดยมีอาคารหรูกว่า 300 แห่งทีเดียวนะคะ ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ แต่อาคารส่วนมากก็ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ในภายหลังจากเศรษฐกิจฟื้นตัว แต่อย่างไรก็ตาม อาคารสาทรยูนิคนั้นกลับถูกทิ้งร้างไว้สภาพเดิม นับแต่นั้นจนเป็นที่รู้จักกันในหมู่ของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ในชื่อของ Ghost Tower หรือตึกผีสิงนั่นเอง แม้ว่าจะมีความพยายามในเรื่องของการตกลงซื้อขาย หรือรีไฟแนนซ์อยู่หลายๆครั้ง แต่บุตรชายของเจ้าของโครงการนั้น ที่เข้ามารับช่วงต่อจากบิดา ก็ยังสรุปไม่ได้ว่า เนื่องจากต้องการที่จะขายอาคารในราคาที่จะสามารถชดเชยเงินต้นให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมลงทุนในโครงการได้นะคะ นอกจากตึกสาทรยูนิคนั้น จะไม่สามารถสร้างเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด และถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ จนถึงปัจจุบัน แม้ปัจจัยหลักๆ อาจจะมาจากสภาพเศรษฐกิจก็ตามนะคะทุกคน แต่ก็หนีไม่พ้นในแง่มุมของเรื่องความเชื่อ เปิดเผยจากปากคนในท้องถิ่นแถวนั้น พบว่าบริเวณที่ตั้งของโครงการนั้น ได้เป็นสุสานเก่านะคะ บวกกับมีผู้คนในท้องถิ่นแถวนั้น เคยเห็นสิ่งลึกลับในบริเวณดังกล่าวด้วยนะคะ จึงทำให้บริเวณของโครงการนั้น เป็นย่านของใจกลางเมือง ที่เป็นย่านทำให้ขนหัวลุกได้ไม่ยากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไอความโด่งดังเนี่ยมันยังเป็นที่โจษจำอยู่ในของคนไทย และยังเป็นที่โด่งดังไปถึงคนชาวต่างชาติด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าชาวต่างชาติให้ฉายาตึกนี้ว่า Ghost Tower หรือตึกผีสิงนั่นเองนะคะทุกคน ชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยบางส่วน ก็แอบบุกรุกเข้าไป เพื่อจะพิสูจน์ความกล้าของตัวเอง และได้เก็บภาพบรรยากาศภายใน ออกมาเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ด้วยนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าใน กฎหมายของไทยนั้น ในการปฏิบัติเช่นนี้อาจจะผิดกฎหมายก็ได้นะคะทุกคน และอาจจะเกิดอันตรายอยู่ไม่น้อยเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำเลยดีกว่านะคะทุกคน และในขณะเดียวกันนั้น ก็ยิ่งเพิ่มระดับความน่ากลัวให้กับตึกสาทรยูนิคอีก เมื่อปี 2557 นะคะทุกคน ช่างภาพชาวไทยนี่แหละค่ะ ได้ขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศภายในของด้านบนตึกสาทรยูนิค แต่ต้องผวากับศพผู้ชายร่างใหญ่ชาวต่างชาติที่มาผูกคอตายอยู่ในตึกนะคะ ภายหลังทราบว่าเป็นชาวสวีเดนนะคะทุกคน และถือเป็นข่าวที่โด่งดังมากๆในเวลานั้นเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะทุกสื่อเนี่ยต้องครึกโครมไปด้วยข่าวเรื่องนี้ทุกสื่อทุกหน้าสื่อเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน หากมองแค่ผิวเผิน ตึกร้างสาทรอาจจะดูวังเวงและชวนขนหัวลุก โดยเฉพาะยามค่ำคืนที่มืดสนิทไร้แสงไฟ แต่อีกมุมหนึ่งนั้น ด้วยความที่เป็นตึกที่ถูกออกแบบมาได้อย่างสวยงาม บรรยากาศด้านใน โดยเฉพาะวิวจากด้านบน ซึ่งมองเห็นย่านสาทรและแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างชัดเจนนั้น ก็ถือว่าเป็นภาพที่หายากที่แทบไม่ได้หากันง่ายๆเลยนะคะทุกคน และถือเป็นเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้แอบเข้ามาถ่ายภาพอย่างยิ่ง นอกจากนี้ด้วยความที่เป็นตึกร้างไร้การดูแล รวมถึงยังมีพื้นที่กำแพงปูนว่างๆอยู่มากมาย จึงทำให้ตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์ กลายเป็นลานแสดงศิลปะเหล่าศิลปินนักพ่นสี ที่แอบเข้ามาพ่นสีตามสไตล์ของตัวเอง จนกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตึก แต่แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะทุกคน เพราะพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้อนุญาตให้คนใด เข้ามาได้เด็ดขาด และก็จบลงไปแล้วนะคะ ในเรื่องของตึกร้าง ตึกใจกลางกรุงอย่างตึกสาทรยูนิคนั่นเองนะคะทุกคน และวันนี้นะคะ เรื่องราวทั้งหลาย ก็ หากเก็บไปคิด ก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะ ว่าตึกร้างที่ไร้การดูแล ที่ไม่ใช่ เราเป็นเจ้าของ ก็ไม่ควรบุกรุกเข้าไปนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ทำอันตรายใดๆก็ตาม แต่ก็ไม่สมควรขึ้นไปนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วย เพราะว่าตึกร้างอาจจะมีโครงสร้างของตึกที่ไม่แข็งแรง อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นด้วยนะคะทุกคน และที่สำคัญในการที่แอบบุกรุกเข้าไป ก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะทุกคน อย่าทำเลยดีกว่านะคะทุกคน แล้วคลิปต่อไปนะคะ รายการลองดูดิของเรา จะพาไปพบเรื่องแปลกๆใหม่ๆอะไร อย่าลืมรับชมและห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะทุกคน และที่สำคัญหากผู้ใดชื่นชอบเรื่องราวแปลกๆใหม่ๆ ตามสไตล์รายการลองดูดิ ก็ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากรายการลองดูดินะคะ ถ้ารายการลองดูดิลงคลิป จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะคะ ถ้ากดกระดิ่งนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ หยกสวัสดีค่ะ